สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะใน รายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หนังสือภาษาพาทีหน่วยที่ 8 เรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรานะคะ หน้า 100 ถึง 110 นะคะ ส่วนหลักภาษาของหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะเรียนรู้เรื่องคำพ้องนะคะ เรียนภาษาไทยเรียนง่ายๆสไตล์ดีบายครูเอค่ะ ในเรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรานะคะ จากบทอ่านนะคะ เขาก็จะพูดถึง เรื่องวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ ของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ในเรื่องจะกล่าวถึงโรงเรียนของเด็กหญิงน้ำผึ้งนะคะ มีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติเหมือนเช่นทุกปี มีการโต้วาที การประกวดเรียงความ และคำประพันธ์ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม การแข่งขันอ่านออกเสียง การจัดป้ายนิเทศแสดงผลงานของนักเรียน จากบทอ่านนะคะ เด็กๆมาช่วยกันเตรียมงานล่วงหน้าในวันหยุด น้ำผึ้งและเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรับหน้าที่จัดป้ายนิเทศมากันแต่เช้านะคะคุณครูได้แคปภาพไว้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของเด็กหญิงน้ำผึ้งนะคะ ได้จัดเตรียมงานเพื่อจัดเป็นสัปดาห์วันภาษาไทยนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณย่าของฉันนะคะ ในบทความก็จะมีเรื่องคุณย่าแทรกเข้ามาด้วยนะคะ คุณย่าเกิดวันพุธท่านชอบไปวัดทุกวันศุกร์เอาดอกพุธสีขาวกลิ่นหอม ไปบูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะนักเรียนลองสังเกตนะคะ ที่คุณครูไฮไลท์เนี่ย คำว่าดอกพุธกับพระพุทธรูปนะคะ ออกเสียงเหมือนกันนะคะ การเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือเขาจะแทรกเรื่องคำพ้องในบทเรียนด้วยนะคะ นอกจากคำว่าดอกพุธกับพระพุทธรูปแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่าในบทความเนี่ยมีคำไหนอีกคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ให้เวลา2 นาที จากบทความหน้านี้มีแค่คำว่าดอกพุธกับพระพุทธรูปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบทอ่านนะคะ เรื่อง ภูมิใจภาษาไทยของเรา ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคน นะคะ keyword ของคำนี้คือคำว่าภาษาไทยนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องคำพ้องนะคะคำพ้องคือคำที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ ก็จะแบ่งเป็นคำพ้องเสียงนะคะ คำพ้องเสียงหมายถึงอะไรนะคะก็คือคำที่มีลักษณะออกเสียงเหมือนกันเขียนต่างกันความหมายต่างกันนะคะเช่นอันแรกก็คือคำว่าสุขนะคะ สุขกับสุขเห็นไหมคะสะกดไม่เหมือนกันสุขแบบกอไก่และก็สุขสะกดด้วยขอไข่ นะคะคุณย่ากินมะม่วงสุกอย่างมีความสุขเห็นไหมคะออกเสียงเหมือนกันนะคะหรือว่า คำว่าทุกข์นะคะ ทุกข์กับทุกข์นะคะเราทุกคนล้วนแต่พบกับความทุกข์มาแล้วนะคะทุกคนกับคำว่าความทุกข์นะคะ นะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะนักเรียนก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น คำพ้องรูปนะคะ คำพ้องรูปหมายถึง คำที่มีลักษณะเขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันความหมายต่างกันนะคะ เช่น นะคะคำว่ากรีนะคะหมายถึงกุ้งนะคะกรีของกุ้งเป็นกระดูกส่วนหัวที่ยาวและแหลมมากนะคะแล้วคำว่ากะรีนะคะอ่านไม่เหมือนนะคะคือแปลว่าช้างนะคะมักใช้ในการประพันธ์นะคะ ต่อไปที่คำที่นักเรียนจะพบในบทเรียนนะคะในบทนี้ก็คือคำว่า เพลานะคะก็คือล้อรถนะคะเขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหักนะคะกับคำว่าเพลาเพลาที่แปลว่าเวลาเช่นเพลาเช้าเราแช่มชื่นนะคะ ซึ่งคำเนี้ยเพลาเนี่ยมักใช้ในคำประพันธ์จะไม่ได้เห็นทั่วไปนะคะ ต่อไป เป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ออกเสียงนะคะ เช่น อ่านคำและสังเกตคำนะคะอ่านไม่ออกเสียงทอตัวรอหรือตัวหอเช่นคำว่าพุทธนะคะ พุทธศาสนาพระพุทธรูปหรือว่าปรารถนาสามารถนะคะ นี่ตามคำนี้เลยเกษตรฉัตรบุตรมิตรนะคะเป็นออกตัวแม่กดทั้งนั้นเลยสมัครสมุด นะคะสมัครนี่คือแม่กดนะคะพราหมณ์ นะคะไม่ออกเสียงสระอิหรืออุเช่นชาติญาติพยาธิภูมิใจเมนหีบนะคะ ต่อไป เฉลยทักษะภาษานะคะทักษะภาษานะคะคือเล่มนี้นะคะมันจะคู่กันเห็นไหมคะเล่มนี้คือเล่มแบบฝึกหัดที่นักเรียนครูสั่งไว้นะคะเป็นงานที่ได้มอบหมายงานให้นักเรียนไปนะคะ เนาะก็คือ ข้อ1เลือกคำในวงเล็บเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะหน้านี้นะคะนักเรียนเนาะ บ้านคุณย่ามีสนามหญ้าสวยงามเฉลยแล้วนะคะข้อ1นะคะหญ้าคนละแบบนะคะข้อ2นะคะคุณยายมีความสุขที่ได้รับประทานผลไม้สุกนะคะข้อ3ฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วไปช่วยคุณพ่อนะคะล้างรถนะคะรถคนละแบบรถดอเด็กกับรถสะกดด้วย ถอถุงนะคะต่อไป ลุงมีอาชีพเลี้ยงสุนัขพันธุ์ บางแก้ว ลุงจึงมีสุนัขเกือบพันตัวนะคะเห็นไหมคะพันคนละแบบนะคะพัน ที่สะกดด้วยทอธงสระอุการันกับพันแบบธรรมดานะคะพออะนอพันนะคะ ความหมายต่าง แต่ออกเสียงเหมือนกันข้อ5นะคะหน้า82นะคะนักเรียนเฉลยเล่มนี้นะอย่าลืมนะคะช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่านักเรียนทำถูกไหมนะคะ น้องนุ้ยเป็นเด็กที่มีหน้าตาน่ารักมากนะคะ ต่อไปข้อ6นักดนตรีบรรเลงเพลงได้ไพเราะบันเทิงใจนะคะบันคนละแบบบันรอหันกับบอะนอบันนะคะ ต่อไปข้อ7แดงขีดเส้นขั้นหน้ากระดาษก่อนเขียนขั้นตอนนะคะการปลูกพืชขั้น นะคะขั้นแบบนี้ขั้นหน้ากระดาษคอควายกับขั้นขอไข่สะกดด้วยไม้โทนะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ8พวกเราช่วยกันเตรียมดอกไม้จันทร์ไว้สำหรับใช้ในพิธีเผาศพในวันจันทร์ จันทอรอกรันทอนอกรันนะคะจันแรก กับจันที่สองคือวันจันทร์นะคะทอจออะนอทอรอกรันนะคะสะกดไม่เหมือนกันนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะคุณครูก็สรุปไว้ว่าคำพ้องนะคะคำพ้องนักเรียนพอพานออ่างงงูพองไม่โทพ้องคือคำที่มีลักษณะการเขียนหรืออ่านออกเสียงเหมือนกัน มีสองแบบในบทนี้นะคะคือคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกันอย่างเช่นที่เราทำแบบฝึกหัดที่ผ่านมาเช่นเพลากับเพลานะคะเนาะต่อไปเขียนเหมือนอ่านออกไม่เหมือนความหมายก็ไม่เหมือนต่อไปคำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกันนะคะนักเรียนเนาะ คำพ้องเสียง ออกเสียงเหมือนแต่เขียนต่างและมีความหมายต่างนะคะสำหรับบทนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนก็ช่วยทบทวนบทเรียนแล้วก็ไว้พบกันนะคะสวัสดีค่ะ